ก็คือวันนี้ คุณนายสวนผักกับนายช่างใหญ่จะมารับนาเดียอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ไปกรีดยางมานอนตีห้าเนาะก็เลยเป็นแบบสภาพนี้เลยนะคะ ตื่นมาก็คือ <laughs> เออรีบเตรียมเลยนะคะอันนี้เราเราจะไปฝากให้ คุณนายสวนผักกับนายช่างใหญ่เนาะแต่เราอาจจะไม่มี
อือฮึ
นะคะสิเนาะอ่ะก็เดี๋ยวจะไปฝากกันที่หน้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเติร์ดแล้วก็แอดวิวด้วยนะคะ ก็จากคลิปข้างต้นนะคะที่เอาปลาไปฝากนะคะนายช่างใหญ่กับ คุณนายสวนผักนะคะ บ่ายมาเราก็มาเก็บผักหวานนะคะ แล้วก็หาหน่อไม้ให้กับ นายช่างนะคะนะคะทำกับข้าวทานกันที่ครัวกลางเลย ก็ คุณนายสวนผักนะคะ ท่านบอกว่าร้อนขนาดนี้มี ผักหวานไหมนะคะ มีนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้ท่านได้ แกงนะคะ ทานกันนะคะ หลายคนเลย ก็ไปเก็บผักหวานกันเลยค่ะ สวยๆงามๆ
หน่อไม้กับผักหวานอ่ะก็เดี๋ยวเราจะฝากไปกับแอดแนนนะคะพรุ่งเอ่อพรุ่งนี้มั้งหรือว่าวันไหนนี่แหละที่แอดแนนจะกลับนะคะเราก็จะฝากหน่อไม้กับผักหวานไปให้ท่านด้วยนะคะก็คือไปทำกินกันอยู่ที่ครัวนั่นแหละค่ะก็ได้กินกันทุกคนนะคะเนาะไปก็เราอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปกับท่านโดยตรงเนาะแต่เราก็พูดคุยกันกับผู้มีพระคุณของเรานะคะก็ปกตินะคะ
อือฮึ
เอฟ ซี น่ารักปกติเหมือนเดิมนะคะ รักแล้วก็ห่วงใยแกเหมือนเดิมนะคะก็ฝากของอะไรพวกนี้ไปเอาก็ อยู่มอมอแม่แม่ แถวนี้ไปก่อนก็หาของฝากไปเอานะคะ
อ่า อันนี้ก็เราจะมาลุ้นกันนะว่าจะ ได้หน่อไม้นะครับไปฝาก
แล้วหนูหาหน่อไม้ไม่เป็นด้วยนะ
คุณลุงกับคุณป้าไหมนะครับ
นี่หาหน่อไม้ไม่เป็น จริงอันนี้ไม่ได้โกหกไปหาแต่เราไม่เคยได้
หาหน่อไม้ก็ไปหาอยู่แถวป่าอยู่ขาน่าจะได้นะครับ
หาเปล่า แต่ไอ้เต๋อจะต้องเป็นคนขุด ไปนี่
ไปครับผม นี่เดี๋ยวอ่อนสิ ไหน
นี่
อืม
เอาแบบนี้เลย อัน อืมข้าวแต่อ้าวนี่เฮ้ย
โอ้ใหญ่อยู่ได้เฮ้ย
เฮ้ย ยังไง
เสือครับ
อืมซับไปไหม นั่นละนั่งดินนะ
บ่ออันนี้บ่ เอาซับเสือ
เบิ่ง
คันป่ายมันบ่พ้นหักบ่เห็นนี่นะ
อืม
แมน อ่ะ โอ้เจอผลไม้
ผลไม้ป่า
ผลไม้ป่า โอ้
มันชื่อว่ามักตำลึงกับบ่แม่น
อืมเขาเรียกมะมะแตงลิงบ่ แม่มาเตอ <laughs> นี่นะมาหาหน่อไม้กัน ได้แล้วหนึ่งหน่อ โอ
อ่างดินแน่น้อนเลย
เออได้ห้อยสามอยู่ได้เฮ้ย
ได้
พูดมันออกน้ำหลัง
เขาคูดอยู่
อืมกันไงแล้วแต่ว่าไม่ซื้อ
เราจะเอาหนอนนี้ยังไงนะคะ
<laughs> โอ้ สนุกกันเลยทีเดียวนะทุกคนตอนนี้
อุ้ยห้อยเขาซับเอาเลย
อืม
นั่งดินบ่เอาพี่
เออ
นั่งดิน
แล้วเราจะมา ตามดูฝั่งนี้ โอ้โหขาวจั๊วะ
เราสับไม่เป็นนะคะทุกคน เสียบก็
อืม
ว่าอยู่คุดคุดคือบ่ทึก
<laughs>
ต้องเบิ่งทางเตอน่ะเห็นเนาะ
ได้มาแล้วนะคะนี่โอ้โห
โนดิน
สวยๆเลย
สวยสวย
โอ้
นี่
ปาด
นี่
โอ้ลาย
แล้วก็หนอนู้นนี่
โอ้โห โอ้โหพี่น้องโอ้ยหน่อไม้หน่อไม้
นี่
บัดกอมันสิออกเนาะพี่น้องแป๊บเดียว ว้าย ค่ะขนาด
นี่หนอใหญ่เลย
อืม
เลิศเลิศ
ปาดผุน
เราต้องข้ามไปฝั่งคุณ
เนาะ
นี่นี่นี่
จักนอหาเป็นสองสามนอ
อืม
หนึ่งสองสามสี่
คุณละมา
โอ้ย
สี่หน่อจ้าสี่หน่อนี่
โอ้ย
โอ้ย หมานหมานมึง
ดัน
เออได้ได้
ดัน ได้แล้ว
โอ้
เรียบร้อย โอ้ย เรียบร้อยหนึ่ง เบิ้งหอยเคี้ยวไปให้ถ้าหับจ้า
โอ้โห
อ่าเรียบร้อยหนึ่ง
อืมป้าดพุ่น
อ่าจะเป็นลม
อืม
อ่า
โนพักใหญ่ สมพอละจังผ้ากันเมื่อย <laughs> พี่น้องสามสี่หน่อนะ
ป้าปานนี้งอนี่ก็ใหญ่นะ
อืมคักแท้
นี่มันซ้อนเดี่ยวอยู่นี่ฮะสามหน่อซ้อนเดี่ยว
อ๋อ อืม
นี่
อ่า
อืม
อ่ะเห็นยัง รอจุกูจุกู
เดี๋ยว อ๋อพี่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 
เจออีกแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย
อ๋อหน่อใหม่ไหม
เอาคลิปมาฝากพี่น้องอยู่ทางไกล
อ๋อมันเขามาซับเอาแล้วได้มั้ย
อืม
เอาคลิปมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ที่ อยู่ต่างประเทศ เอ้าสามให้เพิ่นบ้างเนี่ย
เดี๋ยวนะมันต้องลุกเอา
ชุบ ยังอีก
โอ้ย อันนี้คือหน่อเขียวนะ
อ๋อ
แต่หน่อนี่นะคะเราจะหาดูนี่ให้มันออกแบบนี้ เราก็จะหาหน่อนางดินที่อยู่ใต้ดินนะคะ อ่าหน่อดินเนาะที่ยังไม่โผล่ขึ้นมา แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่สูงสูงขึ้นแล้ว นี่ สังเกตเห็นไหมคะถ้าสูงขึ้นจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อหนึ่ง นี่อันนี้ขึ้นสูงขึ้นแล้วเดินตามกอไผ่ต้อง ระมัดระวังหน่อยนะ อ่าพี่น้องคุณ กว่าจะได้แต่ละหน่อนะคะไม่ใช่เรื่องง่าย
ซื้อกินง่ายกว่านะคะ
อืมจริง
กินง่ายกว่า
<laughs> ซื้อกินง่ายกว่า
ไปเดินตลาดได้กินเลย อ่ะ
เออ
อ่ะ กันอ่ะ
เออออกแล้วออกแล้วโอ้โห
อ่ะ
ป้าโชว์หน่อยโชว์หน่อยปูนพูนพูน
อ่ะ หักหมดเลย
พูนพี่น้องโอ้ยคักขนาด
อุ้ยด้วงกินเลย
ด้วงกิน
ด้วงกินทุกคน
เออ
โอ้เสียดายจัง
นี่ไม่ทันด้วง
ด้วงกินเลย แต่เราก็เอานะได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ในได้อยู่ได้อยู่
แล้วเราค่อยเอาไปซ่อม ไป
โอ้ยคักขนาดพี่น้อง โอ้หนูนางดินพี่น้อง
เราต้องเอามาซุปนะ กินหน่อไม้อีกแล้ว
หนอดินหนอดิน เฮ้ยก่อบุญก็อ้อเฮ้ยคือน้ำรถ
เอาเอานั่นจะไอเตอ มันยาวแล้วเอามาซุป
เออ โอ้ นี่นี่ เฮ้ยซับไปไหมเฮ้ย
หน่อนั่งดินมันยังบ่ใหญ่เต็มทีเนาะ
อืม
อีกอาทิตย์หนึ่ง
มามีมาบ่ผิดหวัง
มันแม่นละประธานงานลมละ
ปาดผู้ โอ้หน่อขาวค่ะแค่พี่น้อง นี่ อ่ะพี่บีมัน
ไว้เลย
มันเต็มอย่างแล้ว
เอาเอาใส่เลย เอา เต็มแล้วบอกคือไหว
อ๋อตัดเอาตัดเอา
บอก
ไงบ้าง
สุดยอดสุดยอด ดูหน่อไม้ แต่แต่ดอกเขียวอ่ะจันที หน่อขาวก็ได้อยู่ เชีย นี่หน่อขาวอันนี้หน่อดิน นี่เห็นไหม ส่วนมากก็สิ
ไปกันต่อครับ
มีแต่หน่อเขียวๆ
หาว่าเป็นน้ำเพลิน
เออ
ไป
ไป
ครับผมตอนนี้ก็เป็น เวลาช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่ แอดมินแนน จะกลับไปทำภารกิจนะครับ ก็เราก็จะฝาก เป็นหน่อไม้ผักหวาน แต่ก็น้ำผึ้งนะครับ หน่อไม้กับผักหวานนี่เราจะเอาไปฝาก ให้ ทำกินที่ครัวกลางนะครับ กินด้วยกันเนาะ นี่หน่อใหญ่ๆเลยนะ
นี่เดี๋ยวเราน้องมัน
นี่เผือขันยูหันนะ นี่นี่
อันนี้ อันนี้ผักหวานกับหน่อไม้นะจ๊ะ ฝากอืม
ให้กินอยู่ในครัวพอละ
เอาไปกินที่ครัว คนจมอยาก
ป้าเหรอ
ใช่ คนจมอยากถามหาผักหวานกับหน่อไม้พอดี ไปหาขุดมาให้
ก็
อืม นี่แหละ
ฝากแอนแนนไป
ก็จะกลับแล้วอืม
กลับไปทำหน้าที่
เสร็จภารกิจแล้วกลับบ้าน
โอเค
กลับไปทำงานเสร็จภารกิจแล้วก็กลับไปทำงานแล้วก็เนาะ
อืม
อะไร
ก็สู้ๆเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
ก็เราเราอยู่นี่แต่เราก็ดูตลอดนะทุกคนโอเค
ไปเดินทางปลอดภัย
เจอกัน ห้าโมงโอเคโอเค
เราก็เพิ่งกลับมาจากสวนนะครับว่าจะไป
ก็ ก็จะไปเอา
ดูนอคา
หน่อขาแต่ว่าหน่อขามันยังไม่โตมากก็เลยอ่าเอามาไม่ได้เพราะว่าน้องว่าจะเอาหน่อขาไปให้นึ่งทานกันที่นู่นด้วยเนาะก็อ่า
อ่า อือฮึ
คุณนายสวนผักท่านบนอยากกินเออแกบ่นอยากกินแกอ่าผักหวานนี่เหรอช่วงนี้ก็คิดว่าแกคิดว่ามันไม่มีผักหวานแล้วไงเพราะมันร้อน
อืม
เออแล้วก็มีหน่อไม้ด้วยก็เลยฝากไปนะคะก็ทำกินกันที่ครัวกลางย่าชงย่าชินู่นแหละ ก็ได้กินกันหลายคนใช่ไม่ดาด้วยโอเคไป
ไม่ดงไม่ได้ โอเค